ได้ตามปรารถนา แม็ค อัลลิสเตอร์เผยสิ่งที่ซาลาห์ขอระหว่างสัปดาห์ อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ กองกลางแชมป์โลกของ Liverpool ทีมจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เผยสิ่งที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าสตาร์ดังขอจากตนในช่วงระหว่างสัปดาห์ สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินา โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในแมตช์นี้ โดยมีจังหวะในการสร้างเกมหลายครั้งหลายหน และยังโชว์วิสัยทัศน์ในการผ่านบอลที่สุดเฉียบคมให้บังมูซัดประตูชัยในเกมที่หงส์แดงชนะไบรตันเอนโฮฟอัลเบียนสองต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่
ชนะ หนึ่ง
สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา โดยแม็ค อัลลิสเตอร์เปิดใจว่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์ขอให้ผมผ่านบอลและแอสซิสต์ในช่วงระหว่างสัปดาห์ครึ่งแรกเราผ่านบอลให้เขาได้ไม่เยอะ
ใน
แต่ครึ่งหลังยิงประตูได้
เขา
นั่นคือสภาพจิตใจที่เขาแสดงให้เห็น พอครึ่งแรกก็อย่างที่พวกคุณพูด เขายิงพลาดไป สองถึงสาม ครั้งครึ่งหลังเขาแสดงให้เห็นคุณภาพของเขา
แต่
แม็ค อัลลิสเตอร์กล่าว แย่แล้ว Liverpool โดนกุนซือมือดีรายที่สามปฏิเสธรับงานต่อจากคล็อป
ปฏิเสธ
เจสันเบิร์ดผู้สื่อข่าวของเทเลกราฟสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่า
Liverpool
พูลน่าจะพาดการได้ยูเล่นนาเกลมันผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปแล้ว
มาเป็น
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่านาเกลมันวัย สามสิบหก ปี ได้คะแนนประเมินในระดับสูงสำหรับตัวเลือกของ Liverpool ที่จะเรียกมาสัมภาษณ์เพื่อทาบทามเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่คล็อปร่วมกับชาบี้อลอนโซจากเลเวอร์คูเซน รูเบนอโมริมจากสปอร์ติ้งลิสบอนและโรเบโตเดซาบีจากไบรตัน แต่ล่าสุดเจสันเบิร์ดระบุว่านาเกลมันจะหมดสัญญาคุมทีมชาติเยอรมันหลังจบยูโร
ที่จะ
สองพันยี่สิบสี่ ไม่มีความปรารถนาที่จะสืบทอดต่อจากเจอร์เก้นคล็อปในตำแหน่งกุนซือ Liverpool ซึ่งตอนนี้กำลังโฟกัสกับการพาอินซีเหล็กลุ้นแชมป์ยุโรปในฐานะเจ้าภาพ ทั้งนี้สมาคมฟุตบอลเยอรมันกำลังพิจารณาเรื่องต่อสัญญากับนาเกลมันหลังจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกทีมเก่าในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็สนใจดึงตัวกลับไปร่วมงานกันอีกครั้งเพื่อแทนที่โทมัสทูเคิลที่จะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยหากเป็นเช่นนั้นยูเล่นนาเกลมันจะเป็นกุนซือฝีมือดีรายที่สามที่จะปฏิเสธร่วมงานกับ
สาม
Liverpool จากชาบี้อลอนโซ
ต่อ ที่
ขอสารงานต่อกับเลเวอร์คูเซนและซิโมเนอินซากีที่ยังมีความสุขกับอินเตอร์มิลาน